กูก็นึกว่าใครวะไอ้เหี้ย
ไปทำไงให้แม่งไล่อะ
เอามันรู้ได้ไงอ่ะมันรู้ได้ไงว่าเป็นกูอ่ะ อะไรอ่ะเหี้ยสไนร้อยสัตว์
อะไรอ่ะ
รู้ได้ไงวะ
เออ
อะไรอ่ะ
แถวนั้นก็ไม่มีรถมานะ
ชัดเลย เฮ้ยรู้ได้ไงเป็นผมอ่ะสไนร้อยปะเนี่ย อ่ะเด้
เฮ้ยโหลพี่
สไนร้อยปะเนี่ยเฮ้ยสไนร้อยปะเนี่ยสไนร้อยปะเนี่ยเฮ้ยสไนร้อยปะเนี่ยเฮ้ยสไนร้อยเฮียสไนร้อย
พี่ ยาวอ่ะ
ว้ายสไนร้อยควายเฮียสไนร้อยโง่ควายเฮียสไนร้อยควายเฮียโง่ควายสไนร้อยควายเฮียแพ้มันเฮียอะไรควายเฮียควายบนเฮียอะไรพวกเฮียควายเฮียโง่ควายเฮียพระเจ้าควายเฮียดีก็สไนควายโดนกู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 สไนโง่ควายวายวายโดนโดนโดนกูว่าแน่เฮียอะไรแน่เฮียอะไร
อ่อนไปเนี่ย
แม่เฮียอะไรมันจะอ่อนไม่ได้แม่เฮียอะไรควายมันจะอ่อนไม่ได้เด็กเฮียวายวายโดนแน่โดนแน่วายวายโดนแน่โดนแน่ครับโดนแน่ครับไม่โง่โดนแน่ครับไปคุณถูพื้นซะเฮียถูพื้นซะถูพื้นนะถูพื้นนะวายถูพื้นนะถูพื้นนะไอ้เป็นไรเป็นไรอ่ะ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 เป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรเป็นเฮียอะไรควายเป็นเฮียอะไรอ่ะเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮียเป็นเฮียอะไรอ่ะไม่ค่อยโง่เลยเฮียสไนเจ๋สไนเจ๋เฮียสไนเจ๋เลยไอ้เฮียสไนเจ๋เลย
ไอ้ ไอ้เหี้ย
สไนเฉยเลยเฮีย เออสไนเฉยเลยอ่ะสไนเฉยเลยอ่ะ
หล่อหรือไม่
สไนเฉยเลยอ่ะสไนเฉยเลยอ่ะเอ้ยสไนเฉยเลยอ่ะกูสไนเฉยเลยอ่ะเอ้ยสไนเฉยเลยอ่ะเอ้ยสไนเฉยเลยอ่ะ ได้สัตว์เล่นกูใช่ปะสัตว์มาเด กูให้มึงยาวๆมาเด <coughs> ไปแจ้งเลยได้ผมแจ้งแน่นอนไม่ต้องห่วง แต่เดี๋ยวนึง ก่อนแจ้งขอนัวแม่งนะ เสร็จ
เหี้ยเหรอพี่ยาวไปเนี่ยเหี้ยเหรอไอ้เหี้ยได้แค่ นี่เหรอไอ้เหี้ยก็ดิไอ้สัส
บ่นเฮียอะไรควายเฮียเด็กเฮียบ่นเฮียอะไรควายโง่เฮีย
ไอ้เหี้ยแค่
กระจอกไอ้เฮียเฮียแกสไนควายเฮียแกสไนเฮียควายโง่เฮียบ่นเฮียอะไรวะไอ้เฮียไอ้เฮียหน้าตูบเฮียบ่นเฮียหน้าตูบไอ้เฮียบ่นเฮียอะไรบ่นเฮียอะไรเฮียเสียงยังติ่มเลยเฮียบ่นเฮียอะไรควายเฮียกระจอกไอ้เฮียบ่นเฮียอะไรควายเฮียโง่อะไรเป็นอะไรเฮียที่จกไอ้สัตว์ที่จกอะไรเฮียควายไอ้อะไรเป็นอะไรแกล้งเอ๋ยเฉยเลยเฮียมึงเอ๋ยอยู่ไรควายเฮียโง่ควายเฮียเป็นฟอร์แกล้งบ้าควายเฮียโง่ควายเฮียกระจอกไอ้เฮียสัตว์พวกไอ้เหี้ยมาได้ไอ้เหี้ยควายโง่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหอบไอ้สัตว์หอบไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ยหัวต้องไอ้เหี้ยมันเอาไอ้ควายเหี้ยไม่พูดอะไรสัตว์ไม่พูดอะไรเหี้ยติ่มไอ้เหี้ยติ่มควายเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเล่นกันไอ้เหี้ย
เหี้ยโง่เหี้ยติ่มไอ้สัตว์เหี้ยมึงไอ้สัตว์ได้แค่นี้เหรอไอ้สัตว์ควายเงียบเฉยเลยเงียบไหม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 เด็กเหี้ยเงียบไหมควายเหี้ยกระจอกควายเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเสื้อเป็นหมาไอ้เป็นไรเป็นไรเป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอะไรเอ้ยเป็นไรเป็นไรเป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเป็นไรเป็นไรอ่ะบ้าเปล่าบ้าเปล่าไอ้เหี้ยบ้าเปล่าไอ้เหี้ยฟอร์มแล้วเจเลยไอ้เหี้ยฟอร์มแล้วเจเลย
อะไร
ไอ้เหี้ยฟอร์มแล้วเจเลยไอ้เหี้ยว้ายฟอร์มแล้วเจเลยควายเหี้ยโง่ไอ้เหี้ยฟอร์มแล้วเจเลยอะไรอะเป็นไรอะบ้าไปเลยไอ้เหี้ยอะไรอะเฮ้ยอะไร เฮ้ยน้ำลายหยดไปแล้วน้ำลายหยดเฉยเลยน้ำลายหยดเฉยเลยไอ้เหี้ยน้ำลายหยดเฉยเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำลายหยดเฉยเลย วายควายโง่น้ำลายหยดเฉยเลยควายบ้าเรียกควายน้ำลายหยดเหรอน้ำลายหยดเหรอติ่งติ่งติ่งเลยว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้โง่ควายเหี้ยแพมเหี้ยเลยควายเหี้ยโง่ควายยาวอ่อนไม่ได้เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวเป็นไรของมึงไอ้เหี้ยมันจะรู้เนี่ยมันรู้จะเหี้ยอะไรควายเหี้ยโง่เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยเป็นไรเด็กเหี้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเฮ้ยไปบ้าไปไอ้โดนแจ้งวาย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 สไนลอยสไนลอยวายสไนลอยเหี้ยเด็กเหี้ยสไนลอยสไนลอยควายเหี้ยโง่สไนลอย มึงพูดว่าอะไรวะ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 
ติดจัดเลยเหรอเครื่องติดจัดเลยเหรอ
เรรอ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 อะไรอะเรรออะไรอะเฮ้ยเป็นไรอะเป็นไรอะเฮ้ยบ้าเรียเด็กเหี้ยบ้าเรียเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเฮ้ยขำจะเลยขำอะไรเฮ้ยขำอะไรขำอะไรควายยังโง่เออเฉยเลยเออเฉยเลยแกล้งเอ๋ยแกล้งเอ๋ยเฮ้ยแกล้งเอ๋ยแกล้งเอ๋ย เฮ้ยแกล้งเอ๋ยเฉยควายวายสไนลอยวายสไนลอยสไนลอยสไนลอยรออะไรรออะไรแจ้งเลยดีกว่าว่า สวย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 
มึงเป็นใครเนี่ย
ไอ้เหนื่อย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 ไอ้เหี้ยเหนื่อยอ่ะ
มึงเป็นใครเนี่ยแจ้งเลย ชนน้องกูเนี่ยมึงเป็นใคร
อยู่ดีออกมาจากโรงพยาบาลอยู่ดีออกจากโรงพยาบาลไอ้เหี้ยอันนี้เสร็จเลยวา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 ยสไนเฉยสไนเฉยวายไอ้เหี้ยแกงเต็มไอ้เหี้ยแกงเต็มเต็มจัดเลยไอ้เหี้ยแกงเต็มโอ้ยโอ้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยแกงเป็นหมาไอ้เหี้ยแกงเป็นหมาวายวายแกงเป็นหมาแกงเป็นหมาไอ้เหี้ย แกงเป็นหมาแกงเป็นหมาวายวายวายแกงเป็นหมาวาย ไอ้อะไรแหกเปียกแหกเปียกเลย ไอ้เหี้ยลิ้นพันไอ้เหี้ย ไอ้ควายแหกเปียกแหกเปียกเลยไอ้เหี้ยคำว่าแหกเปียกไอ้เหี้ย แหกเปียก ไอ้เหี้ยก็รั่วไอ้เหี้ยแหกเปียกแหกเปียกไอ้เหี้ยแหกเปียก ไอ้เหี้ยก้อนรั่วเลย เว้ยแหกเปียกเลยอ่ะเฮ้ยแหกเปียกไอ้แหกเปียกเลยเฮ้ยแหกเปียกเลยไอ้เหี้ยติ่มไอ้เหี้ยเฮ้ยแหกเปียกไอ้เหี้ยติ่มเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยติ่มเป็นไรอ่ะ แหกเปียกแหกเปียกเอาไว้แหกเปียก
ตาหนุกหนุก อันนี้
แหกเปียก
แหกปากอ่ะเหมือนมึงแหกปากไม่มีเหี้ยอะไรเลยเหี้ยแหกปาก
ไม่รู้เรื่องเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย
เหี้ยเป็นยาว
โอ้โหมึงดูสภาพพวกแม่งเลยเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยเลยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบบนี้กูก็พูดได้แบบนี้กูก็พูดได้ ไอ้ มึงอะบ้าเปล่า
พูดดิมึงก็พูดอย่าหยุดนะมึงอย่าหยุดมึงอย่าหยุด
บ่นเหี้ยไอ้เหี้ยหัวเตาไอ้เหี้ยเสียงมันมีเลยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยบ่นเหี้ยควายโง่ไอ้ บ่นเหี้ยไอ้เหี้ย
แหกปากต่อไป
ไอ้เหี้ยไม่จมเมียไม่จมมาโหลปัดหน่อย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 ขยับแจ็คหน่อยขยับแจ็คหน่อยขยับแจ็คหน่อยโหลขยับแจ็คหน่อย
แหกปากต่อเว้ยแหกปากต่อเว้ย
ได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
ได้แค่นี้เหรอวะได้แค่นี้เหรอวะได้แค่นี้เหรอวะ มาส่องเองนะมาส่องเองนะมาได้แค่นี้เหรอ
มาส่องอะไร
ไม่เป็นไรแหกเปียกเลยไม่แหกเปียกอะไม่แหกเปียกอะแหกเปียกดิแหกเปียกดิแหกเปียกดิแหกเปียกต่อแหกเปียกอะแหกเปียกอะแหกเปียกเอาไม่แหกเปียกอะ
ไม่ได้เหี้ยเอ๋ยเหี้ย
เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยเอ๋อดู
มึงไม่ยาว
ไอ้เหี้ยเสียงยังติ่มเลยเหี้ยเสียงยังติ่มเลยเหี้ย เสียงยังติ่มเลยโอ้ยเสียงยังติ่มเลยโอ้ยเสียงยังติ่มเลยอะเสียงยังติ่มเลยอะ
มึงแหกปากต่อเร็ว
เฮ้ยพูดอะไรอะเฮียพูดอยู่คนเดียวเอ๊ะตาจอเจไปจอเลยอะไรอะบ้าปะเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ยควายไอ้เหี้ยฟอร์มแก๊งไอ้ควายยาวอ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งติ่มไอ้เหี้ยแก๊งติ่มจัด
ไอ้เหี้ยแกงเหี้ยเนี่ย
แก๊งติ่มจัดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยติ่มไอ้เหี้ยแก๊งติ่มจัดแก๊งติ่มจัดเลยไอ้เหี้ยแก๊งติ่มจัด แก๊งติ่มจัดเลยโอ้ยแก๊งติ่มจัดเลยไอ้เหี้ยติ่มโอ้ยโอ้ยแก๊งติ่มไอ้เหี้ยแก๊งติ่มไอ้เหี้ยแก๊งมันยาอ่อนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แก๊งใต้ตีนไอ้ควายแก๊งมันยาอ่อนไอ้เหี้ย ควายเหี้ยสลัมไอ้ควายเด็กเหี้ยกระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยควายนรกไอ้เหี้ยควายบนเหี้ยจะไม่หมายควายเหี้ยเด็กเหี้ยมันยาควายเด็กเหี้ย
ตัวนี้ดึงได้ไง
ไอ้บนอะไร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 ไอ้เหี้ยบนอะไรบนเหี้ยอะไรควายบนเหี้ยอะไรบนเหี้ยอะไรควายนรกไอ้เหี้ย แพมเหี้ยอะไรสัตว์เด็กเหี้ยแพมเหี้ยอะไรสัตว์ บนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยติ่มเป็นเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยพูดไปดิเด็กเหี้ยคุยไอ้สัตว์หน้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์บนเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย พูดเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เออเหี้ยปากดิเด็กเหี้ยเหี้ยปากดิสัตว์เหี้ยไม่ก็จมเด็กเหี้ยไอ้สัตว์รู้สลัมมีเหี้ย
รู้ได้ไง
ว้ายรู้ได้ไงไอ้เหี้ยเป็นไรไอ้เหี้ยดูทำเสียงพองตัวอยู่เลยไอ้เหี้ยกูนึกว่ากบไอ้สัตว์กูนึกว่ากบจำศีลไอ้เหี้ยนึกว่ากบจำศีลไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขาอยู่เยอะทำเสียงอวบอยู่เลย รู้ว่าไงไอ้เหี้ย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  เสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรอ่ะเสียงเป็นไรรู้ว่าไงไอ้เหี้ยรู้ว่าไงไอ้เหี้ย รู้ว่าไงไอ้เหี้ย ว่าเป็นไรอ่ะเสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรรู้ว่าไงไอ้เหี้ยรู้ว่าไงไอ้เหี้ย รู้ว่าไงไอ้เหี้ยไอ้เสียงเป็นไรรู้ว่าไงไอ้เหี้ย รู้ว่าไงไอ้เหี้ยรู้ว่าไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสียงยังรั่ว
เห็นชิบหายเหี้ยเนี่ย
ไอสัตว์เอาเงียบเฉยเลยเอาเงียบเฉยเลยเอ้ยยังไงเนี่ยโอ้ย
ควาย
โอ้ยนักไอ้นี่เหรอวะเฮียนักไอ้นี่เหรออ่ะต่อได้ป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 ะต่อได้ไอ้เฮียตัดเฮียต่อได้ปะไอ้เฮียโหลต่อได้ปะไอ้เฮีย
มาดิ รออะไร
โอ้ยเฮียโอ้ย
เป็นยาอ่อนนะเนี่ย
เฮียต่อติ่มเฮียติ่มควายเฮีย
ไอ้เหี้ย
แพ้ไอ้น้อง
โอ้ตัวเองมาแผ่วไปแล้วตัวเองมาแผ่วไปแล้วตัวเองมาแผ่วไปแล้วไอ้เฮียตัวเองมาแผ่วไปแล้ว
คนเดียว
เฮ้ย
ไอ้น้องอย่าแผ่วน้องอย่าแผ่วตัวเองแผ่วไปแล้วไอ้เฮีย
แพ้ไอ้น้อง
ไอ้
แค่นี้เขาแกล้งบ้าเฉย
ดูเสียงเลยดูเสียงเลยเสียงเลยจัดเลยเสียง
แหกปากทำไมอะน้อง
มึงเหนื่อยแล้วเหรอมึงเหนื่อยแล้วเหรอไอ้เหี้ยต่อเลย
เอ้ยเหี้ยติ่ม
ต่อต่อต่อฟังอยู่ต่อ
วายติ่ม
เงียบไหมอ่ะ
แหกเปียกไงเงียบไปแหก
ทำไม
ควายโคตรติ่มเลย
เปียกไงแหกเปียกอะแหกเปียกอะแหกเปียกอะแหกเปียกแล้วเอาไม่แหกเปียกเหรอ
เปียกอะไรอ่ะ
ไม่แหกเปียกเหรอไม่แหกเปียกเหรอแหกเปียกอะ
ไม่แหกเปียกอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยดูเสียงเลย
ไม่แหกเปียกอ่ะ
เหมือนเด็กม.3 เลยไอ้เหี้ย
เคืออะไรเนี่ยคืออะไรนี่
ไอเด็กม.3
เหนื่อยมึงได้ต่อยาวๆเลยว่ะไอ้เหี้ยได้ยินเซิร์ฟลี
สไนด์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 โอ้สไนด์โอ้ไอ้พวกสไนด์ไอ้พวกสไนด์ไอ้พวกโง่ไอ้พวกสไนด์เหี้ยสไนด์จัดอะสไนด์จัดอะโอ้สไนด์จัดเลยอะสไนด์จัดเลยอะ
อะไรพวกมึงอะแกงกันติ่มเนี่ยติ่มหายเลยอ่ะไอ้สัส หายเลย
เอาร้องอยู่เนี่ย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 โอ้ร้องอยู่เนี่ยโอ้อะไรเลยโอ้อะไรกลัวจังเลยกลัวจังเลยโอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยโอ้ยกลัวจังเลยกลัวจังเลยเหี้ย
เอ้ยมาเหี้ยมาไอ้เหี้ย
ควายเหี้ยแก๊งกระจอก
ได้กันนี้เหรอมึงได้กันนี้
มึงจะไปสู้ใครเขาได้
เลย
มึงจะไปสู้ใครเขาได้เหี้ยการบัฟเนี่ยควายไปสู้ใครเขา
ไอ้สัตว์
มึงจะไปบัฟแข่งใครเขาไอ้เหี้ย
มึงสู้
อะไรมึงจะไปสู้ใครเขาได้
ปัญญาอ่อนนี้ไอ้สัตว์
มึงจะไปสู้พวกวินเทอร์เฟลก็ได้เหรอไอ้เหี้ย
ชอแช่ชอคืออะไรวะเฮียไม่รู้เรื่อง
อะไรอะเป็นไรอะจอแจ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 เหี้ยอะไรปัญญาอ่อน
จอแจจอแจปัญญาอ่อนนะจอแจจอแจไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนเลยควาย
จอแจจอแจจอแจ จอแจเฉยเลยเหี้ยเขาว่าจอแจเฉยเลยเหี้ยจ้องแจเฉยเลยเหี้ยบอกเพื่อนมึงหน่อยเหี้ยอะไรอะอะไรเปียกๆไอ้
มึงเอามันออกไปดิ
เอ้ยเหี้ยเอ้ยเป็นไร เหี้ยรวย
ต่อดิเฮ้ยอย่าแผ่วโธ
แหกเปียกไอ้เหี้ยเพื่อนมึงแหกเปียกวะ
เออลั่นไปลั่นไปมึงอย่างเงียบมึงอย่างเงียบมึงลั่นต่อมึงลั่นต่อมึงอย่าง
เปียกตรงกางเกงอะมึงอะไอ้สัตว์
แหกเปียกแหกเปียก
เงียบมึงอย่างเงียบ เออนั่นแหละลั่นไปลั่นไปมึงอย่างเงียบนะไอ้สัตว์เงียบมึงกระจอกนะมึงอย่างเงียบนะ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่รับด้วยตอนนี้มึงบัวเอ้ยเดี๋ยวอะไรของมึงอะไอ้เหี้ยมึงไม่รับอ่ะ
เฮียแกล้งบ้า
ไอ้เหี้ยเนาะ
แกล้งบ้าจัด
ไอ้สัตว์กูนึกกบลิ้นพันเนี่ย กูนึกว่ากบลิ้นพันนี่
นายมาเกลียดอะไรสัตว์
กูนึกกบลิ้นพันเอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูรั่วเลยไอ้สัตว์ตอนแรกอะจู่ๆก็แรปเฉยเลยไอ้เหี้ยฟอร์แบบ
บ้าเฉย
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าเลียตูดไอ้เหี้ยกูจะรั่วไอ้สัตว์บ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย ฟอร์มเฉยเลยไอ้เหี้ยฟอร์มเอ้าเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนมึงเหนื่อยอ่ะมึงเหนื่อยมึงเงียบแบบคุยอะไรเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเพื่อนไปมึงหายเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเสร็จเงียบเฉย เงียบเฉยเลยอะอะไรอะเหี้ยติ๋ม
ไอ้เหี้ยติ๋มเงียบไหมเอ้ยเหี้ยติ๋มเอ้ย้
โอ ยเหี้ยไม่ลั่นเลยสัตว์ไม่มันเลยว่ะเหี้ยจอก
ไอ้สัตว์ติ๋มมอต้นนะไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยได้แค่นี้เหรอ
หัวเกนเจียกูตบแปะไอ้เหี้ย
โอ้ได้แค่นี้เหรอวะเหี้ยโหล
เอาอีกเลย
เอาหน่อยไว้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 หน่อยเว้ยเหี้ยหน่อยดีวะ ไล่วายสัตว์ได้กันเนี่ยล่ะ กระจอกที่ผายเหี้ยฟังบุษบาด้วย